มื้อนี้ก็มาหาปลาเนาะค่ะ อยู่แม่น้ำมูลค่ะ เขาเอิ้นว่ามายามมองเนาะ สถานการณ์น้ำในตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างว่าขึ้นหลายนะคะ ใกล้จะฮอดตลิ่งแล้วค่ะ ถือว่าถ้าเปรียบเทียบกับจากเทียบจากเมื่อวานนี่ก็ถือว่ามื้อนี้ก็น้ำขึ้นคือกันนะคะ ถ้าฝนตกต่อเนื่องไปอีกสักสัปดาห์หนึ่งนี่ต้องเฝ้าระวังนะคะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องเฝ้าระวังเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มีลมเล็กน้อยนะคะ ฟ้ามื้อเช้านี้ยังว่าฟ้าเปิดอยู่ค่ะ ตอนนี้เป็นฟ้าปิดแล้วนะคะ ฟ้าค่อนข้างครึ้มนะคะ สวัสดีนะคะ ตอนนี้หนูอยู่ที่บรรยากาศของแม่น้ำมูลค่ะ มาหาปลาเนาะค่ะ มาชมบรรยากาศตอนเช้านะคะ อากาศดีเลยค่ะ อยู่ริมแม่น้ำมูลนะคะ อากาศดีดีค่ะ นี่คือบรรยากาศโดยรอบนะคะ ฟ้าครึ้มเนาะค่ะ มาลุ้นกันว่ามื้อนี้สิหมานบ่เนาะค่ะ นี่เขาเอิ้นปลาหยังพ่อ ปลาจอก ฮะปลาจอก อันนี้เขาเอิ้นมองหยังพ่อ